LH Bank พร้อมให้บริการลูกค้า SME โดยเขามีทีมที่ปรึกษาทางการเงินมืออาชีพ พร้อมเติมเต็มทุกการเติบโต ตอบโจทย์ทุกความต้องการของธุรกิจคุณ
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจอร้านสุกี้ที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง
จริง
โอ้
ซึ่งร้านนี้แม่งก็ไม่เปิดเหมือนกัน
ใช่ ก็ถ้าอยากเปิดจริงๆลองไปกินตีน้อยจินดาพวกนี้เขาเปิด24 ชั่วโมงพวกนี้เขาเปิดแล้วร้านดี
ร้านคุณอีกแล้วเหรอ
ร้านคุณอีกแล้วเหรอ
มันยังไงครับทำไมอยากทำร้านสุกี้ล่ะครับ
เราปิดร้านเก่าครับ
ปิดทำไมปิดทำไม
เออปิดทำไม
เอาจริงไหมร้านเก่าโดนโกงเอาเรื่องนี้ก่อนเลย
จริงเหรอ
จริงๆครับโดนโกง
แล้วยังไงไปทำอะไรยังไงโดนโกงมา
ไปทำหนังกับตะเก่งที่เขาใหญ่3 เดือนก็ทำร้านที่เก่าที่เกษตรตรงสาขาเกษตรเต็นท์แดง
ตรงข้ามเนี่ย
ตรงข้ามนี่เลยพอทำเสร็จปุ๊บอุ้ยคนเริ่มมาระบบเราดีแล้วก็เก่งเราไปทำหนังกัน3 เดือนรับงานทำหนังก็ไปเขาใหญ่กัน3 เดือนกลับมา โดนโกงไป
พนักงานที่เฝ้าร้านน่ะเหรอ
ครับ
มีคนที่รับเงินไปแล้วก็ไม่มาให้เราอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่โดนโกงไป600,000 กว่าบาท
ก็เลยปิดร้านเลย
ไม่ครับก็ไปสารภาพก่อนว่าเอ้ย มันอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
สารภาพใคร
สารภาพพี่โค้ด
อ๋อใช่ก็มึงมีเอี่ยวด้วยว่ะ
แล้วบอกมันว่าให้ใช้ระบบเงินแบบใช้เครื่อง
POS
บอกมัน
ไม่ใช้เหรอ
เหมือนคนป่า
ใช้ไม่ค่อยเป็นนะ
ได้ปืนอ่ะ เสร็จแล้วยังไงต่ออยากทำเสร็จฝนตกปุ๊บเต็นท์เอาไม่อยู่แต่เงินโกงแล้วพัฒนาเต็นท์ไม่ได้เข้าตึกแล้วกันจะได้ประหยัดเข้าตึกเสร็จปุ๊บเอาเงินขาดทำไงเดินมาหาพี่เราโดนโกงแต่ตอนนี้อยากเปิดร้านใหม่แล้วเงินเราขาดผมขอตังค์พี่หน่อยเด็ก
อันนี้ตรรกะมิจฉาชีพมากๆเลยนะเอาไปลงทุนแล้วพี่มันไม่ ขาดเงินอยู่นิดหน่อยนะแต่ถ้าพี่เอามาลงทุนนิดนึงเดี๋ยวได้กำไรได้เลย
นี่คืออะไรจะทำสุกี้แล้วใช่ไหม
ก็เลยย้ายมาแล้วก็เปิดตรงเป็นสุกี้ครับแต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจเปิดสุกี้ครับตั้งใจเปิดหมูกระทะนะครับกะแค่ย้ายมาเฉยๆแล้วเราลดมันตอนนั้นมัน30โต๊ะใช่ไหมครับแบบเอ้ยเราแบบไม่ไหวแล้วแบบทั้งจิตใจทั้งเงินใช่ไหมเงินทองก็เลยแบบเหลือลดเหลือสัก10โต๊ะจะได้เบาๆหน่อยก็ย้ายมาเสร็จปุ๊บไอ้เป็นตึกเปิดหมูกระทะเต็มๆไม่ได้ ก็เลย <laughs> ลืมคิด
ควัน
ใช่มันเป็นควัน
แล้วก็เป็นกฎของทางเขาบ้านกันด้วยหรือเปล่า
ทางบ้านเขาให้เปิดได้แต่ทีเนี้ยพอเราเปิดควันหลายๆโต๊ะเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้น <laughs> แต่เราย้ายมาแล้ว
อ๋อแสดงว่าคือย้ายเต็นท์แดงหมูกระทะมาตรงนี้แล้ว
มาแล้ว
เปิดระบบไปมาสักวันสองวัน
อู้ ไม่ได้
นี่มันที่ไหนเนี่ย
เปิดมาแล้วกี่วัน
3 วันนะ
ร้านชื่อว่า
อาเหว่ยสุกี้
ข้างบนมีสตูดิโอใช่ไหม
ใช่
สตูดิโอชื่อว่า
หว่องสตูดิโอ
ของจางคิวเหรอ อยู่เนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
หว่องสตูดิโอ
เขาเป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันวงกับเวยคนหนึ่งทำสตูดิโอคนหนึ่งทำสุกี้ต้องบอกก่อนว่าอาร์มให้ผมมาชิมที่บ้านละผมบอกก่อนผมด่าจริงจังบอกว่าไม่ได้คือผมเป็นคนซีเรียสเรื่องต้มๆคุณเข้าใจป่ะถ้าซุปไม่ได้ผมจะหงุดหงิดซุปเป็นไงบ้าง
ใช่เอา
อร่อยจึบแรกที่เข้าไปเนี่ยมันต้องมีปรุงรสหน่อยนึง
feel เหมือนซุปก๋วยเตี๋ยวนิดนึงอะ
เราใช้เห็ดเรามีเครื่องสมุนไพรหน่อยหนึ่ง
ไม่ได้มีกระดูกสัตว์ใดๆ
เบสเป็นผัก
คุณจำที่เราถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวไอเสกได้ไหมเสกอยู่นี่นะเราทำนี่ไหมฮะปีหน้ากูเดย์รายการใหม่เอาคนที่ทำธุรกิจเจ๊งมารวมกันทำรายการ
Suicide Squad
คือใจจะคว้าไอเซกไออัพแล้วรวมให้เลยทำรายการเลยชื่อรายการใหม่ goodday ตั้งหวังเจ๊ง
ไม่ค่อยอยากไปอยู่ในการที่เท่าไหร่
แต่น้ำซุปสรุปคือใส่อะ
นอกจากเรามีปรุงของเราเองแต่เบสของมันจริงคือฟ้าไทยนะ
ใส่ด้วยเหรอ
ฟ้าไทยเลยเพราะว่ามันง่าย
เอ้ย อันนี้ไม่ได้แบบเป็นตอนสปอนเซอร์หรืออะไรคือใช้จริงๆ
ใช่ครับมันทุ่นเวลาครับ
แต่อาจจะไม่ได้ใส่ตามส่วนที่เขาให้มา
ปรุงเพิ่มครับเราได้ base ก่อนแล้วเราปรุงเพิ่มได้ไอการปรุงเพิ่มนี่แหละคือลูกมือรสใครรสมันเนื้อเป็นไง
ดี
ใช่ผมคุยกับอาร์มบอกว่าอาร์มไม่ว่าเลยนะไอ้เจ๊งนี่ก็ว่าเรื่องนึงก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าซุปไม่ได้เนื้อไม่ได้หงุดหงิดมาที่นี่ก็เนื้ออย่างนี้จบเพราะว่าอะไรบ้างอยากเปิดร้านที่แบบผมอยากกินได้ทุกวันน่ะ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
มึงนั่นไงกูกล่าวไว้แล้วมึงหันเข้าครัวเลย
40 บาทครับ
ฮะนี่40เหรอ
40 บาทครับเนื้อหมักนี่คือคุณไปเลยคุณเบิ้ลเบิ้ลมาเลยเพราะว่าผมกินแบบผมกินเองผม happy อ่ะ
เนื้อหมักอาจจะต้อง ทำให้นุ่มและยุ่ยกว่านี้อีกความเด้งได้รสชาติได้
อันเนี้ยบาง part มันจะมีแบบมีเอ็นนิดนึงอ่ะตรงนั้นมันจะทำให้เหนียว
แต่เต็นท์แดงตอนนี้ก็คือพักไว้ก่อน
เต็นท์แดงตอนนี้ก็คือ หลังจากที่ test ระบบแล้วครับร้านเนี่ยทั้งหมดมี10โต๊ะแล้วจะเปิดเป็นเต็นท์แดงอ่ะอยู่4โต๊ะเผื่อคนอยากมากินหมูกระทะด้วย
หน้าร้านอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับเปิดตรงนี้ได้อยู่เพราะว่าเต็นท์อ่ะก็มีคนแบบทักมาเรื่อยๆว่าแบบเมื่อไหร่จะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดเราก็เลยบอกก็เลยลอง test ดูว่าอ่ะถ้าเปิดสัก4โต๊ะเนี่ยเปิดได้อยู่ถ้าหมูกระทะเนี่ยอาจจะต้องรบกวนแบบเหมือนมาจองอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะว่าเนื้อหรืออะไรเนี่ยมันก็ใช้
ใช่
ซัพพลายเออร์คล้ายๆกัน
ใช้ซัพพลายเออร์คล้ายกันครับ
เนื้อหมักอันนี้ไม่เหมือนที่วันนั้นที่บ้านนะที่บ้านทำอร่อยกว่า
ตอนนั้นมันเมามันก็เลยทำแบบได้นุ่ม <laughs> วันนั้นลอกไอ้พวกเอ็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ควรจะลอกเอ็นต่อไป
ที่กินเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าแบบมันมีกรึบอัน
นี่
กรึบ
เนี้ย
ใช่ต้องลอกเอ็นอีกไม่ลอกใช่ไหมเอาชิมเอง เป็นไง
เคี้ยวนานดิ
แล้ววันนั้นบอกแล้วว่าทำแบบนี้อร่อยอันเก่าวันนี้มาขายทำแบบตัวเองนี่เจริญ เลินกลับไปทำสูตรเก่า
นี่คือหมูส่วนไหนอะ
สันไหล
สันไหล่หรือไลปอนเอฟ
สั
อะไร
นไล่สันไล่
โอ้ยพี่ตั้งนาน
เพียสอันนี้ดีกว่า
ใบพายใช่ไหม
ใช่ใบพายอันนี้ดี
ถ้าเมนูของที่เนี่ยก็คือจะเยอะกว่าที่เต็นท์แดงเต็นท์แดงเป็นหมูกระทะมันก็จะนิดหน่อยแต่พอมันเป็นสุกี้เนี่ยผมคิดว่าเมนูมันต้องเยอะหลากหลายขึ้น
เนาะ
โหใบพายมันแจ๋วจริง
ใบพายราคา40 บาท
โอ้โห อาจจะได้3ชิ้นนะ
เอ้ยได้เยอะกว่านั้นพี่ผมกินไปเยอะกว่านั้นแล้ว
เอาเหรอ
เอาเฮ้ยแป๊บนึงกุ้งนี่เท่าไหร่
กุ้งนี่น่าจะสัก45
เนี่ยแป๊บนึงกลับเอาดูกล้องดูกล้องดูให้กล้องดูกี่ตัว
5 ตัว
กุ้งตัวใหญ่ๆเนื้อเนื้อเน้นๆแกะมาให้ด้วย
5 ตัว20 บาท 45
สี่ตัวไหม
เนาะ4ตัวไหมเนาะ
สี่ตัวเหอะ
ทันไหมอ่ะ
งั้นมัน ไปถามแม่ผมมาม่าเปิดร้านสุกี้กลัวทำไม่ดีมาม่าก็เลยคำแนะนำว่าซื้อของดีๆ
เหมือนมิจฉาชีพเลยเหมือนแบบ เราหลอกคนอายุประมาณ40ไม่ได้แล้วเว้ยเราไปหลอกคนที่มีเงินเกษียณเยอะๆดีกว่า
ใช่แม่ผมก็เลยเอาลูกชิ้นที่ผมกินประจำเจ้าบ้านผมอะมาใช้อ่ะ ลองหน่อยบอกก่อนนี่ไม่ได้ทำเองนะครับซื้อนะครับ
เหมือนลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้งยักษ์อารมณ์ร้านนี้ไม่จะเหมือนเวลากินสุกี้แบบบ้านกินกันเองวันอาทิตย์อะแต่ลูกชิ้นกุ้งโอเคเพราะว่ารับเจ้าดีมา
เฮ้ยอร่อยอร่อยมันมีความแบบเป็นลูกชิ้นแคะนิดนึงมีแห้วมีปรุงรสมีพริกไทยมีอะไรเงี้ย
อันนี้ทำเองหรือว่าสั่งมา
สั่งมาเหมือนกันครับ
อย่างเงี้ยอร่อยชัวร์ เจ้าไหนมาม่าแนะนำเปล่าหรือว่าเจ้าทางเอง
อันนี้มาม่าแนะนำครับ
เทมาเลยถ้ามาม่าแนะนำเทมาเลยแล้วนั่นคืออะไรลูกชิ้นปลา
อันนี้รักบี้รักบี้
อันนี้จากไหน
อันนี้อีกเจ้าหนึ่ง
เฮ้ยลองอันนึง
เอาดีไหม
นี่
ฟองเต้าหู้เหรอ
ฟองเต้าหู้เอาลองหน่อย
แต่ว่าฟองเต้าหู้เนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยบางคนก็ชอบแบบกรอบๆหน่อยบางคนก็ชุบน้ำนิดนึงอะไรเงี้ย
ฟองเต้าหู้นี่ก็คู่กับสุกี้คนจีนกินในบ้านนะ
รับมาใช่ไหม อยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ครับอยู่แล้ว <laughs> ร้านเนี้ยผมตั้งใจว่ามันจะเป็นเหมือนว่าเมนูแต่ละเมนูที่คนชอบจะได้เปลี่ยนเมนูไปได้เรื่อยๆสมมติว่าคนนี้ชอบเกี๊ยวอันนี้ผมก็จะไปหามาว่าเกี๊ยวอันเนี้ยเจ้าไหนดีถ้าเราทำเลียนแบบได้ <laughs> เราก็จะทำไปด้วยแต่ว่าไหนที่เขาทำเก่งแล้วก็ปล่อยเขาทำไปเถอะครับ
อะไรเขาทำเก่งปล่อยเขาไปเถอะ
ร้านนี้ผมว่าอร่อยทุกอย่างแต่ส่วนเนื้อหมักเนี่ยต้องลอง
ทำให้นุ่มขึ้นอีก
ดับแรกที่จะชวนมาถ่ายอ่ะอร่อยเลย
อร่อยเลย
อร่อยมากดี เอานี้ใช่ไหมเยี่ยม
เยี่ยม
ไม่ทำหาย
เปลี่ยน ฝั่ง operation อาจจะมองว่าถ้านั่งดึงเอ็นทุกอัน
อ๋อ
เสียเวลาไม่ได้ทำมือ
ลอง
ก็ดึงได้แหละแต่ว่าเราอยากแบกไงก็เลยไม่ดีเนาะ
เถียงด้วยเถียงคนนี้ด้วยเถียงเรื่องอาหารคนนี้เจ๊งไงเจ๊งอ่ะตั้งหวังเจ๊งของจริงนี่ไปอยู่กับสองคนแล้วนะตอนนี้มีสองคนแล้วมีใครมาร่วมทีมนี้ เนื้อนุ่มๆเปลี่ยนเป็นเนื้อเหนียวๆนี่ไงดูดิกินดูดิตั้งหวังเจ๊งนะ แต่ซุปอ่ะขอเติมน้ำเปล่าได้ไหมครับคืออย่างนี้ตอนแรกอะเถียงกันเรื่องน้ำซุปหน่อยว่าผมว่าซุปมันเข้มข้นกับผมคิดว่าก็ดีเหมือนบางคนอยากอร่อยคำแรกก็ได้แต่ว่าอย่างอื่นขอให้เติมน้ำเปล่าได้แต่ว่าถ้ามาขอน้ำเปล่าเติมได้เนาะ
ได้ครับขอน้ำเปล่าเติมได้
ได้ครับเยี่ยมกินแทบตายลืมบอกเลยไปน้ำจิ้มน้ำจิ้มมี2ตัวนะตัวแรกเป็นน้ำจิ้มจากเต็นท์แดงหมูกระทะสูตรนี้ยังเข้มข้นเหมือนเดิมจัดจ้านอีกตัวนึงคือน้ำจิ้มแบบมิกนัวกับเผ็ดก็ใส่ผสมกันเอ้าของกินเล่นครับเฟรนช์ฟราย
คือบางอย่างอ่ะอย่างบางเมนูอย่างเฟรนช์ฟรายเงี้ยอันนี้เหมือนแบบเจ้าของร้านอ่ะสต็อกเอาไว้เพื่อทอดไว้ตอนตัวเองดื่ม
เป็นฝ้ายนี่เยาวราชนะ
อ๋อ แล้วกูต้องจิ <laughs> อะไรเนี่ย
หอยจ้อ
หอยจ้อจากไหนครับ
เยาวราชครับ ก็ standard ถ้าเป็นร้านนี้อนาคตถ้าได้แบบเอาของดีๆเยาวราชมาลงอีกน่าจะสนุกเช่นบะหมี่ทำเองหรือกล้วย
เครื่องวัตถุดิบของพวกก๋วยจั๊บก็น่ามาลงไหม
ใช่หมูกรอบอย่างเงี้ยสูตรเยาวราชอย่างเงี้ยถ้าเป็นร้านนี้นะถ้าผมทำนะน้ำต่อไปผมอยากทำคือน้ำก๋วยจั๊บผมอยากให้มันไม่เหมือนคนอื่นนะแล้วชิมลิ้นวัวยัง
น่าสนใจมาก
ร้านนี้แปลกแนวหน่อยมีลิ้นวัว
จริงๆลิ้นวัวมันก็กินได้ทั้งย่างทั้งต้มแหละ
แต่ส่วนใหญ่มันจะย่างนะอ่ะไส้ด้วยอ่ะ
ทำเองเอาแล้วมา
อ่ะอันนี้ไม่อร่อย
เอ้ยยัง
อ๋อยัง
เดี๋ยว
โอเคไส้ผ่าน
เฮ้ยเพิ่งเห็นมีหมูนุ่มด้วย
ไปลอง
ลองไหม
หมูนุ่ม
เป็นไง หมูนุ่มนะครับ35 บาท
โอ้นี่ราคาเป็นมิตรมากคือกะไม่เอากำไรคืนจากตอนที่โดนโกงอะไรเงี้ยเลยเหรอวะ นานนะกว่าจะได้คืนอะอย่างเงี้ย
พอชีวิตโดนโกงเศร้าไหมใครเคยโดนโกงมากองรวมกันตรงใต้คอมเมนต์นะครับโดนโกงอะไรบ้างลองพิมพ์มาบอกนะเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมเคยได้ยินคำกล่าวจากปราชญ์ท่านหนึ่งชีวิต ที่ไม่คบว่าเป็นชีวิตคือชีวิตที่ไม่เคยโดนโกงไปไงเนื้อเลาะเมื่อกี้เราได้กินตอนคัดกล้องเนื้อเลาะดีขึ้นไหมพอเอ็นไม่มี
ดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าก็ต้อง mark ไว้ว่าอย่าต้มนานโอเคอันนี้ลวกแบบไวๆเลยฮะ แล้วเวลาเลาะขอแบบเป็นชิ้นๆหน่อยนะอย่าแบบจะแตกเยอะ
ได้ครับไม่ดื้อแล้วครับขอโทษครับ
อร่อยมาก
ไม่ต่างแฮะ
เฮ้ยคุณเจอชิ้นเอ็นอยู่เปล่า
เจอชิ้น
พี่อาจจะต้มนานไปครับอันนี้คือถ้ามาพอมันต้มนานมันก็จะมีความหนึบอยู่
ถ้าไม่มีคือจบอร่อยเลยทีนี้เปิดจะทำอะไรก็ได้เชิญเพราะฉะนั้นถ้าโต๊ะไหนมากินนะฮะแล้วเนื้อมีเอ็นเหนียวนะคุณคืนเลยนะผมบอกก่อนผมออกตัวให้
เรียกพี่อาร์มมาได้พี่อาร์มขอโทษนะครับ พี่เห็นไหมครับว่ามันมีเอ็นพี่ลองแกะออกมาจากตาพี่อันนี้อะไรอ่ะ
บะหมี่ครับที่คุยกับพี่เมื่อกี้นะว่าเอ๊ะหรือเราจะเปิดเช้าใช่ไหมเอ้ยเช้าเราไม่ต้องเปิดสุกี้ได้เราก็เปิดจานเดียวก็เลยทำบะหมี่แล้วกัน
บะหมี่ผักก็เดี๋ยวนี้
ดีนะ
อันนี้มันจะนัวกว่าเคี่ยวนานกว่าแล้วก็ใส่หมู
คือถ้าเป็นแบบมาเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือบะหมี่เหลืองมันอาจจะดูดีกว่านี้ป่ะ
เล็กแห้งใช่ไหม
แต่ส่วนตัวเป็นคนชอบบะหมี่หยกก็จะบอกว่าอันนี้ได้แต่ถ้าให้เลือกก็จะบอกว่าให้ใช้บะหมี่ไข่ที่มันกึบกว่านี้
ถ้าผมแนะนำนะแบบรีวิวที่จริงใจนะมากินร้านนี้ผมแนะนำลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นแคะเต้าหู้ทักอย่างหนึ่งที่คุณชอบผักสบายๆแล้วก็คุมงบได้หมูหมักเนื้อหมักตามสูตรที่เราคุยกัน
ตามสูตรที่เราคุยกัน
แบบที่อุตส่าห์มาหาที่บ้านตีหนึ่งตีสองผมต้องมานั่งชิมให้มันแล้วอร่อยมากแล้วบอกว่าอันนี้ผ่านเลยอุตส่าห์ชิมมันโอ้โหอร่อยมากเลยอันนั้นนะไม่ใช่อัน
จะไปเปลี่ยนทำไม
ดี
นี่มือไม่ดี
ถ้าขี้เกียจลุ้นก็เอาใบพายก็ได้สบาย
แล้วก็มีกุ้งกับปลาลองดูชอบอะไรก็ได้ผมว่าคุมงบอยู่แต่โดยรวมผมชอบเรื่องหนึ่งก็คือผมยอมรับเรื่องราคาเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยอ่ะผมก็อยากกินหัวนึงไม่เกิน200อ่ะ
cover ค่าเช่าใช่ไหม
cover ครับ cover
แล้วค่าแรงพนักงาน
ที่มันเล็กลงพนักงานก็น้อยลงด้วย
ค่าเช่าตึกนี้ cover ไงข้างบนเขาเป็นอะไรนะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ค่าเช่ามันหารกับสตูดิโอที่อยู่ข้างบนด้วยครับก็เลยลดลงมาอีก
สตูดิโอข้างบนคืออะไร
เป็นสตูดิโอที่ character เอียงไปทางยุค 80 มั้ย
ตามชื่อเลยครับบ่องแค่ตัวพี่เข้าไปยืนเนี่ยกลายเป็นบ่องได้เลย
เพราะฉะนั้นใครอยากจองก็ชื่อว่า
บ่องสตูดิโอครับ
อันนี้ชื่อว่า
อาเหว่ยสุกี้
เปิดปิดกี่โมงยังไง
นะตอนนี้เปิด 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ
มี Delivery เปล่า
จะทำ Delivery ด้วยครับ
เอ้าครบถ้วนปิดท้ายไปด้วยภาพวงการเน็ต
ชั้นไหนนะชั้นสองใช่ไหม
ก็ทุกชั้นน่ะ
พี่ไปขึ้นดูสัก2 ชั้นแต่พี่อยากขึ้นดูอีกเชื่อผม
ไม่ว่าขึ้นไปชั้นหนึ่งปุ๊บอ่ะกลับดีกว่า
รับประกันรับประกันรับประกัน
ไปถ่ายให้แนทไปหน่อยพี่แนทไปหน่อยไป
ใส่ทับไหมหรือต้องถอดเลย
จริงๆครับก็ได้ครับพี่ เดี๋ยวคิวมันถ่ายสวย
อ๋อครับครับครับ
เชื่อมือพี่คิว
มันบ่องใช่ไหม พวกมึงเหมือนเหงาอะ <laughs> แล้วแบบโอ้ยพี่มาแล้วเว้ยเลยเล่นกับกูหน่อยอะ
LH Bank พร้อมให้บริการลูกค้า SME โดยเขามีทีมที่ปรึกษาทางการเงินมืออาชีพ พร้อมเติมเต็มทุกการเติบโต ตอบโจทย์ทุกความต้องการของธุรกิจคุณ